นี่ลักษณะมันจะคล้ายๆแกนดอกรักอันเล็กๆมาร้อยเรียงกันนะคะ อันนี้วันนี้ก็จะมาสอนเทียมนี่ทำอันนี้นะคะ
Art of crochet by little finger.
สวัสดีค่ะ Art of Crochet by Little Finger นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำรัดข้อแกนดอกรักนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรัดข้อแกนดอกรักที่เราจะเอาไว้รัด ไอ้นี่นะคะรัดสายอุบะนะคะ อย่างตามรูปนะคะ นี่นะคะตัวนี้นะคะตามรูปนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรัดข้อ อันนี้ก็จะมานี่ลักษณะมันจะคล้ายๆแกนดอกรักอันเล็กๆมาร้อยเรียงกันนะคะ อันนี้วันนี้ก็จะมาสอนเทียมนี่ทำอันนี้นะคะ ใช้นะคะก็จะมีไหมซัมเมอร์ละมุนนะคะ สีเขียว หรือจะเป็นสีอะไรก็ได้แต่แกนดอกรักตามธรรมชาติเราจะเห็นเป็นสีเขียวนะคะ เข็ม Crochet number ห้าขนาด หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ กรรไกรตัดไหมพรมค่ะ อ่า เริ่มต้นนะคะ การทำเริ่มด้วยการคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านเข้ามา แล้วก็ต่อไปก็ทำโซ่แปดครั้งนะคะ โซ่จำนวนแปดครั้งนะคะ ในการเริ่มต้น C เข้าไปที่โซ่หลักแรกนะคะ แล้วก็กลมเสร็จแล้วนะคะทำโซ่สองโซ่หนึ่งโซ่สอง X เข้าไปในวงกลมนะคะ X เข้าไปในวงกลม แล้วก็ทำโซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ X เข้าไปในวงกลม โซ่สอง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  X เข้าไปในวงกลม X เข้าไปในวงกลม เราจะทำอย่างนี้ให้ครบแปดครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก หกเลยนะคะ แล้วก็ทำโซ่สอง X ครั้งที่เจ็ด โซ่สอง X ครั้งที่แปด อันนี้ครบแปดครั้งแล้วนะคะ แปดครั้งอันนี้ แล้วก็ไปอันนี้นะคะ แล้วก็ไป C ลงบนโซ่นะคะ C ลงบนโซ่หลักที่สองนะคะ แล้วก็ C แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงที่โซ่หลักที่สอง ผ่านไหมขึ้นมา จะมีห้าห่วง ควักไหมผ่านทั้งหมด พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงที่โซ่หลักที่สอง หนึ่งไหมผ่านเข้ามา แล้วก็ควักไหมผ่านให้หมด แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงที่โซ่หลักเดิม แล้วก็ดึงผ่านมา ทำอย่างนี้ห้าครั้งนะคะ พัน อันนี้ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า อ่าทำครบห้าครั้งแล้วนะคะก็ซีลงที่โซ่หลักที่หนึ่ง แล้วก็ซีลงในช่องว่างด้านล่างที่เรา นี่นะคะซี แล้วก็ทำโซ่หนึ่ง เราก็จะได้คล้ายๆนี่นะคะคล้ายๆแกนดอกรักหนึ่งอันนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งไปซีลงที่โซ่หลักที่สองถัดไป แล้วก็ซีเลยแล้วก็โซ่สาม โซ่หนึ่งโซ่สองโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ฟักพันพันหัวเข็มหนึ่งครั้งฟักลงบนโซ่หลักที่สอง ดึงไหมผ่านมาให้หมดอันนี้จะเป็นตัว T นะคะถ้าตามศัพท์เรียกก็จะเรียกว่า T นะ แล้วก็พันหัวเข็ม ฟักครั้งที่สอง ได้สามห่วงฟักผ่านทั้งหมด พันหัวเข็มฟักดึงไหมขึ้นมาครั้งที่สามพันหัวเข็มฟัก ดึงไหมผ่านเข้ามา ผ่านทั้งหมดสี่ นี่นะคะพันหัวเข็ม ฟัก ดึงไหมผ่านมาทั้งหมดครั้งที่ห้าไปซีลงที่โซ่หลักที่หนึ่งซี แล้วก็ซีลงในโซ่ในฐานนะคะที่เราขึ้นมาซี เราก็จะได้ อันนี้นะคะ แกนดอกรักอันที่สอง แล้วก็โซ่หนึ่ง ไปซีลงที่โซ่หลักที่สอง โซ่สามหนึ่งสองสาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงที่โซ่หลักที่สอง ดึงไหมผ่านขึ้นมา ทำทีนะคะ ทำทีห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ ซีลงไปที่โซ่หลักแรก แล้วก็ซีลงไปที่ฐาน โซ่หนึ่ง ซีลงในโซ่หลักที่สองอันนี้ อันนี้นะคะโซ่หนึ่งระหว่างอันระหว่างดอกแล้วก็ซีลงไปโซ่หลักที่สอง โซ่สามหนึ่งสองสาม โซ่สามทำทีลงในโซ่หลักที่สองจำนวนห้าครั้ง ทีครั้งที่หนึ่ง ทีครั้งที่สอง ทีครั้งที่สาม ทีครั้งที่สี่ ทีครั้งที่ห้า แล้วก็ ซี ลงไปที่โซ่หลักแรก แล้วก็ ซี ลงไปด้านล่างที่โซ่นะคะ แล้วก็จะได้แกนดอกรักเก็บที่สี่นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งนี่ไม่ต้องโซ่แน่นนะคะโซ่หลวมๆนะคะแล้วก็ ซี ลงไปที่โซ่หลักที่สองโซ่สามหนึ่งสองสาม ทีสามทีห้าครั้งลงบนโซ่หลักที่สอง ทีครั้งที่หนึ่ง ทีครั้งที่สอง ทีครั้งที่สาม ทีครั้งที่สี่ ทีครั้งที่ห้า แล้วก็ ซี ลงไปที่โซ่หลักแรก ซี ลงไปที่โซ่หลักแรกนะคะ แล้วก็ ซี ลงไปที่ฐาน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ ซี ลงไปที่โซ่หลักที่สอง แล้วก็โซ่สามหนึ่ง สอง สามแล้วก็ทำที ลงในโซ่หลักที่สองห้าครั้ง ทีครั้งที่หนึ่ง ทีครั้งที่สอง ทีครั้งที่สาม ทีครั้งที่สี่ ทีครั้งที่ห้า แล้วก็ ซี ลงไปที่โซ่หลักแรก ซี ลงไปที่ฐาน โซ่หนึ่ง แล้วก็ ซี ลงไปที่โซ่หลักที่สอง นี่นะคะ นี่ อันนี้ ซี ลงไปที่โซ่หลักที่สอง แล้วก็โซ่สามหนึ่ง สอง สาม ทีลงในโซ่หลักที่สองจำนวนห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ ซี ลงในโซ่หลักแรก ซี ลงไปที่ฐาน โซ่หนึ่ง แล้วก็ ซี ลงในโซ่หลักที่สอง แล้วก็ทำโซ่สามหนึ่ง สองสาม ทำทีลงในโซ่หลักที่สองห้าครั้ง ทีครั้งที่หนึ่ง ทีครั้งที่สอง ทีครั้งที่สาม ทีครั้งที่สี่ ทีครั้งที่ห้า ซีลงไปที่โซ่หลักที่หนึ่ง ซีลงไปที่ฐาน นี่นะคะทำครบแล้วเราก็จะได้แกนดอกรักนะคะทั้งหมดแปดอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตามจำนวนฐานที่เราทำนะคะอ่าแล้วก็โซ่หนึ่ง ข้ามลงไปตรงระหว่างระหว่างแกนดอกรักอ่ะเราจะมีโซ่อยู่หนึ่งนะคะไปลงที่โซ่ตรงนั้นนะคะ เราจะมีโซ่หนึ่งอยู่ อ่าลงที่โซ่ โซ่แล้วก็ทำโซ่สามหนึ่งสอง สาม แล้วก็ทำทีลงในโซ่หลักที่สองห้าครั้งเหมือนเดิมนะคะทำเป็น หนึ่ง ทีหลักที่สอง ทีครั้งที่สาม ทีครั้งที่สี่ สี่ ทีครั้งที่ห้า แล้วก็ไป C ลงที่ด้านล่างที่โซ่หลักที่หนึ่งนะคะ C ที่โซ่หลักที่หนึ่ง แล้วก็ C ลงที่ฐาน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ไป C ที่โซ่ระหว่างดอกนะคะ นี่ อันนี้ C ลงที่โซ่ระหว่างระหว่างดอก โซ่สาม สองสามทำทีลงในโซ่หลักที่สองห้าครั้ง หนึ่ง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาซีลงที่โซ่หลักที่หนึ่งด้านล่างนี่นะคะ สี่ แล้วก็ซีลงในฐาน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามดอกไปลงในโซ่ระหว่างดอกถัดไปนะคะโซ่ โซ่ระหว่างดอกนะคะสี่ แล้วก็โซ่สามหนึ่งสองสาม ทำทีลงในโซ่หลักที่สองห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ C ลงที่โซ่หลักที่หนึ่ง C ลงที่ฐาน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ไปลงที่ C ในโซ่หนึ่งระหว่างดอกนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบไปเรื่อยๆ ให้ได้ความสูงตามที่ต้องการนะคะ อันนี้เขาก็จะสับหว่างแล้วเขาก็จะเรียงแถวไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำที่โซ่ระหว่างดอกนะคะ เนี่ยทำไปเรื่อยๆจนได้ความยาวที่ต้องการนะคะ โดยปกติแล้วรัดข้อตัวนี้รัดรัดอุบะตรงนี้นะคะ จะยาวประมาณ เราจะทำประมาณ เจ็ดถึงแปด แถวนะคะ แต่ถ้าใครต้องการให้มันมีความหนามากกว่านั้นก็ได้ ไม่ผิดนะคะ จะสวยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ วันนี้ก้อยก็ขอจบการสอนวิธีการทำรัดอุบะแกนดอกรักนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง Art of Crochet by Little Finger นะคะ ถ้าใครมีคำถามส่งหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ